ขอเชิญร่วมงานฉลององค์กฐิน ขอพรหลวงพ่อทันใจ ล้วงไหพาโชค ณ วัดหลวง หมู่ที่ 1 ตำบลท่าตาล อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก
กฐินสามัคคี ขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไป ทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
กำหนดการวันที่ 25 ตุลาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐิน กลางคืน ชมรำวงย้อนยุควงใหญ่เต็มวง ลั่นทุ่งพิษณุโลก
ทำไมช่างสอนทำไมช่างสอนเรื่องตัวเองก็เอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดอีลูกช่างแสทำไมช่างแสทำไมช่างแสทำไมช่างแส
ร่วมลุ้นรับรางวัลล้วงไหพาโชค ซึ่งมีของรางวัลใหญ่รอท่านอยู่มากมาย วันที่ 26 ตุลาคม 2568 ทอดกฐินสามัคคี ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่กำนันนิรันดร์ โทรศัพท์ 080 518 7359 อย่าลืม เที่ยวงานบุญกฐินให้สนุกได้กุศลแรง เที่ยวงานฉลององค์กฐิน ณ วัดหลวง 25 26 ตุลาคมนี้ ครับท่าน
ชีวิตกูเดี๋ยวกูเดินเอง ไม่มีใครดีเท่ามึงแล้วไหมเนี่ย อาแม่คนดี อาแม่ชีมา อีลูกช่างสอนทำไมช่างสอนทำไมช่างสอนเรื่องตัวเองเอาไม่รอดเอาไม่รอด